น้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คอนโดนี้ขายห้องเท่าไหร่ครับ
คอนโดนี้นะคะ
คอนโดนี้ ราคาของเราเนี่ยเริ่มต้นที่3 ล้านเลยนะลุง คนธรรมดาอย่างลุงเนี่ยจะซื้อไหวเหรอ
อืม ผมขอดูห้องตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ได้
นี่ลุงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ คอนโดระดับเนี้ยลุงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
มาค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูห้องตัวอย่างนะคะ
ไหม นี่เธอ จะไปเสียเวลากับคนแบบนี้ทำไม ดูการแต่งตัวมันดิ คนแบบนี้จะมีปัญญาซื้อคอนโดของเรา เธอก็เป็นเซลล์มาหลายปีแค่นี้ก็ยังดูไม่ออก ถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยยอดไม่ดีเลย เพราะเธอไปเสียเวลากับคนแบบนี้ไง
เชน งานบริการเป็นงานของเรานะ ไม่ว่าลูกค้าเขาจะแต่งตัวยังไง เขาก็เป็นลูกค้าของเรา เราไม่ควรแบ่งมาตรฐานในการบริการลูกค้านะ
นี่ลุงจับทำไมเนี่ย ใครไม่ให้จับไม่เห็นป้ายเหรอติดไว้ห้ามจับอ่ะ
ผมขอโทษครับ
น้องครับ ห้องที่แพงที่สุดขายไปหรือยัง ผมมาดูหลายรอบละวันนี้ผมจะซื้อเลย
ครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับงั้นเชิญไปนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับ
ค่ะ ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขอแนะนำโครงการต่อเลยนะคะ
ครับงั้นผมขอบัตรประชาชนคุณลูกค้าเดี๋ยวผมไปทำสัญญาให้เลยนะครับ
ได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะมาซื้อสองห้อง น้องสาวผมเนี่ยไม่ชอบ ผมเลยซื้อหนึ่งห้องไปก่อน
ครับ งั้นรอแป๊บนึงครับ
เออเออรู้แล้วโอเคโอเค
ครับคุณลูกค้าอันนี้สัญญานะครับ
น้อง เมียพี่โทรมาไม่ซื้อแล้ว ไว้พี่มาดูใหม่นะ
ค่ะข้อมูลทั้งหมดของคอนโดก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ผมถามอะไรคุณหน่อยสิ ทำไมคุณถึงยอมเสียเวลากับคนที่แต่งตัวอย่างผมเนี่ยครับ
ทุกคนที่เข้ามาในโครงการของเราเป็นลูกค้าของเราทั้งหมดค่ะอีกอย่างงานบริการก็เป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้บริษัทของเรากำลังสร้างโครงการใหม่นะคะราคาเริ่มต้น1 ล้าน ลูกค้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
อืม
ถ้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
อืม เหมย ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว
เชนยินดีกับนายด้วยนะขายได้อีกละ
ยินดีบ้าบออะไรลูกค้าแม่งอวดรวยรวยก็รวยไม่จริง ยังมาอ้างว่าเมียไม่ให้ซื้อ
คุณเหมยครับ ผมขอคิดดูก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
มาให้เดิม
ผมคิดว่า ตึกที่คุณแนะนำผมอะ ห้องมันน้อยเกินไป ผมต้องการห้องที่ค่อนข้างเยอะ ตึกใหม่ที่สร้างเนี่ยน่าจะเหมาะสมมากกว่า ผมขอเหมาทั้งตึกเลยแล้วกันนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ ผมจะมาทำเป็นโรงแรม นี่เป็นบัตรประชาชนผม คุณทำสัญญาจองให้ผมได้เลย
ได้ค่ะ
คุณเหมย จริงๆแล้ว ผมเป็นเพื่อนกับเจ้านายคุณ เจ้านายคุณกำลังจะเปิดบริษัทใหม่ เขามาปรึกษาผมเรื่องผู้บริหาร วันนี้ผมรู้แล้วว่า ผู้บริหารคนใหม่ควรจะเป็นใคร ยินดีกับคุณด้วยนะ กับตำแหน่งผู้บริหาร
ขอบคุณค่ะ